ความสุขอีกมื้อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ มาปล่อยน้ำใส่นาปังครับผม เป็นยังไงครับพี่น้อง งามบ่ครับผม เขาทาเนาะโอ้ งามสวยงามมาก น้ำนี่ก็ สูบขึ้นมาแล้วก็จังค่อยปล่อยครับผมใส่เครื่องสูบ บ่แม่นน้ำชลประทานบ่แม่นน้ำหยังนะครับ น้ำสระครับผม สระลูกเล็ก ได้สูบพอได้รดน้ำต้นไม้ได้หยังนะครับผม นี่ครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ว่างระบบน้ำแล้วครับพี่น้องเนาะโอ้ยชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับผม คือ เฮ็ดอันนี้แล้วก็ต้องไปต่ออีกอันนึงครับผม ชีวิต บ่แม่นว่าอย่างเดียวครับผมโอ้ยวางระบบน้ำแล้วครับเนาะใส่แผ่นโซลาร์เซลล์ครับผมราคางบประมาณอยู่ 7,000 ครับ300 วัตต์กับปั๊มไดโวของ ใส่รวมกับแผ่นครับผม เราต้อง ทำระบบ ให้ดีที่สุด ใส่ต้นมะม่วงครับ เสร็จจากตัวนี้แล้วก็ไปเบิ้ง คะน้าครับผมพี่น้อง โอ้ยกระหล่ำดอกมาแล้วมักบอกพิษเนาะ เขาจะได้ออกดอกครับผม ออกดอก ออกร้านออกลิ้น เดี๋ยวผมต้อง ยกสายก่อนครับ เดี๋ยวต้องดึงมาจากพุทธเนาะพี่น้อง จังสี ถูกต้องตามหลัก เดี๋ยวไปเบิ่งกะหล่ำดอกกันครับพี่น้อง โอ้ยต้องเอาหุ่นแล้วครับพี่น้องแดดร้อนแห้งปานนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ ก็เอาหุ่นในห่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตามสเต็ปครับผม กับบ่าวน้องครับผม ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร มันก็ แม่นอยู่ครับผม สมัยทุกมื้อนี้ คน ฮักคนซังก็มีครับผม แต่ว่าตัวอิจฉาในชีวิตจริงนี่ มันคักกว่าในหนังพุ่นเด้ครับ เอาไปก่อนเนาะ บ่าวน้องก็แซวหุ่นครับ บ่หุ่นบ่ได้ครับ เอาหุ่นแล้วให้น้ำนำครับผม วางระบบน้ำ หญ้าดูดกินหมดครับ เราก็ได้ปุ๋ยใส่นาข้าวนำครับผม ข้าวโอ้ เกิดดีจั่งใดครับผมเพิ่นข้าวเหี่ยหลาย พอได้กินแหน่แจกพี่น้องแหน่ครับผมปลูก เผื่อไว้ แดดสิหมดก่อนต้องไปเอาไอ้ อันนี้มาแล้วครับ ระบบน้ำ โอ้ ไฟมาจูดไฟคักแท้เนาะ นี่แหละครับผมการทำลายมลพิษเนาะพี่น้องเนาะ โลกเฮามันก็ร้อนขึ้นทุกมื้อทุกมื้อโอ้ยตายตาย ปรับเป็นหน้าแปลงใหญ่ครับพี่น้อง บ่าวน้องปรับเป็นหน้าแปลงใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะได้ไปเอา ระบบน้ำมาก่อนครับเพราะว่า แดดมันสิมืดครับผม ประมาณ เบิ่งว่า3 โมงแลงนี่ก็แดดอ่อนแล้วครับผม ระบบน้ำก็ใช้การบ่ได้แล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเอากันครับผม เป็นตาหลอดบ่น้อครับพี่น้อง แต่ว่าใบตัวนั้นมันก็ สดชื่นหน่อยเลยแต่ว่าตัวนี้ที่ครับผมไม่ว่า ผมว่า ง่ายมาจากนี่ครับผมมองเกตหน้าแหละครับ ต้องรอดเนาะพี่น้องเนาะ มันมีรากแก้วรากฝอยอยู่เพราะว่ามันสิโอเคนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็บ่ผ่านดอกนี่ จบแล้วล่ะผมว่า โอ้โหแตกหมดแล้วมั้งนี่ผมว่า กระเบื้อง ที่บ่าวน้องจัดการไว้ โอ้โห ต้องรื้อใหม่ครับ หม่องเลี้ยงอึ่งผม ต้องรื้อขุดใหม่แล้วนี่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับผมพี่น้อง คนเฮา แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันบ่แม่นส่ำนี้เด้อครับผม หลายอย่างแฮง ย่างเอาหุ่นหญ้าเอาหุ่นหยังอีก สูบน้ำใส่ข้าวอีก นาปรังอีก นะครับเนาะ ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปครับผม เพื่อความสำเร็จ ลมเลย โอ้ ฮอยหมาแล่นตัวนี้ผมว่า บ่ได้ครับ คันสิมาใส่จอบขุดนี่แย่เลยพี่น้อง ค่ำๆ ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ลากสายไปปฏิบัติหน้าที่ก่อน ใส่ถิ่มไว้แต่มื้อวานพานยามอยู่ครับผม พวกหมู่นี้เขารอดอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะครับเนาะ แม่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องเอาแบบผักก่อน แต่ละมื้อมันบ่ได้หยังนะครับผมพี่น้อง มันค่ำเร็วได้ แต่ว่าเฮาต้องแบบค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆสร้าง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม กว่ามันสิสำเร็จได้มันบ่แม่นอิหยังเลยครับผม เดี๋ยววางสายกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยว่ากันครับผม ครับผม บ่าวน้องก็มาแก้งานเนาะครับพี่น้องเนาะ ข้าวนาปังอยู่หม่องสวนไผ่ก็ขี้คร้านย่างไปเนาะครับเนาะ โอ้ จักจั่งใด ย่างไปเบิ่งจักหน่อยบ่ครับผม หลายอย่างพี่น้อง มันก็เลยยาก แต่ย่างไปเบิ่งจักหน่อยก็ดีคือกัน บ่าวน้องก็สิแก้ไขตัวนี้ครับ ย่างไปเบิ่งแหน่จักหน่อยก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตไม่สิ้น เราก็ต้องดิ้นกันต่อไป สู้กันต่อไปครับผม ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร อันนี้ผมว่าอีหลีครับผม ตอนแรกก็ว่าแต่ สมัยก่อนก็ว่า โอ้ หนังนี่น้ำเน่า อิจฉา ใส่ร้ายกัน โอ้ ชีวิตจริง ใส่ร้ายกันคักกว่าครับผม แย่ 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 แย่กว่ากันเลยครับผม มโหฬารเลยพี่น้อง แล้วก็ฝากติดตามผลงานกันเนาะครับเนาะ กับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม น้ำสระก็ขึ้นมาเต็มสระอีกคือเก่าครับผม เบิ่งข้าวครับ ข้าวสวยด้วยมือเรา งามบ่พี่น้อง นะครับเนาะ จะได้ก็ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม คันได้เห็นยอดไลค์ยอดหยังนี่มันก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม มีแฮงสู้ต่อไป อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ร่ำรวยร่ำรวยกัน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ